วิธีการใช้งานเครื่องดับเพลิง ในเมื่อเหตุเพลิงไหม้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ต้องมีเมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือ สติและเครื่องดับเพลิง เพื่อใช้ในการดับไฟก่อนที่ไฟจะลุกลามจนไม่สามารถควบคุมได้ ในส่วนของตัวเครื่องดับเพลิง จะมีรายละเอียดของตัวเครื่องระบุอยู่ที่ฉลาก บนฉลากเครื่องดับเพลิงจะระบุชนิดของเชื้อเพลิงดังนี้ คลาส A ไฟที่เกิดจากไม้หรือกระดาษ คลาส B ไฟที่เกิดจากน้ำมัน คลาส C ไฟที่เกิดจากไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ค่า Fire Rating คือค่าที่ระบุประสิทธิภาพในการดับไฟ โดย A จะหมายถึงคลาส A และ B หมายถึงคลาส B เครื่องดับเพลิงจะอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานก็ต่อเมื่อเข็มแรงดันอยู่ในแถบสีเขียว หากพบว่าเข็มไม่ได้อยู่ในแถบสีเขียว ควรส่งเครื่องกลับมาตรวจเช็คเพื่อหาสาเหตุและอัดแรงดันในตัวเครื่องใหม่ ในการฉีดใช้เครื่องดับเพลิงจะมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ดึง ปลด กด ส่าย ดึงสลักออกจากคันบีบ ปลดปลายสายออกจากตัวเครื่อง เล็งและกดคันบีบ ส่ายปลายสายไปมาเพื่อให้เคมีสามารถปกคลุมได้ทั่ว ในการเข้าดับไฟให้เดินเข้าเฉพาะด้านเหนือลม เว้นระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรจากฐานไฟ ทำมุมสายประมาณ สี่สิบห้า องศา เล็ง และบีบ